กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของสามเซียนดังนะคะ ของคุณลุงส่งแล้วก็พ่อเซียนเพ็งและเซียนหนองหานกลับมาแล้วค่ะ หลีกตัวไปหนึ่งงวดนะคะพี่น้อง งวดนี้มาเปิดตัวปะทะกันอีกแล้วในสามเซียนดังนะคะพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่ 21 พฤศจิกายน 67 นะคะ เราจะมาตามในสามเซียนดังค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็จะตามต่ออีกคลิปหนึ่งก็คือเซียนยโสปะทะซ้อเขียวค่ะพี่น้อง ว่าเป็นจังใดเนาะ คอยติดตามเบิ่งนะคะพี่น้อง อ่ะ จังใดก็ฝากไว้สำหรับตัวเลขแนวทางของสามเซียนดัง บัดที่นี่พี่น้อง พ่อเซียนเพ็งนะคะ พ่อเซียนเพ็งแตก 5 และ 0 ค่ะพี่น้อง 5 และ 0 และ 7 นะคะ อาจารย์ไม่ได้จับคู่แตก 57 ให้นะคะพี่น้อง มึงดูแต่เสียดายเนาะนะคะพี่น้อง น่าเสียดายมากเลยนะคะสำหรับพ่อเซียนเพ็งเนาะ นี่แหละค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางของ DNA ของพ่อเซียนเพ็งนะคะ งวดวันที่ 20 นะคะ แต่งวดวันที่ 22 นี่จังได๋ก็แตกคู่แท้แน่นอน ฟันธงนะคะพี่น้อง แต่ละเซียนนี่ไม่มีใครแพ้ใครละพี่น้อง จังได๋ก็ลองฝากไว้นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนเพ็งเนาะ ถูกเราไม่ว่ากัน เพราะมันเป็นแนวทาง แต่ก็ขอให้แตกปังๆ ทุกงวดได้ก็ยิ่งดีเนาะค่ะ ฝากไว้สำหรับแนวทาง DNA เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาสามเซียนดังกันได้เลย งวดวันที่ 22 พฤศจิกายน 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ ก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาสามเซียนดังนะคะ พี่น้อง เริ่มจากลุงส่งก่อนเลยนะคะ 22 พฤศจิกายน 67 วิ่ง 3 และ 0 บนล่างค่ะพี่น้อง คู่เด่น 32 36 05 06 ค่ะ คู่รอง 38 และ 90 นะคะ ส่วน 3 ตัวแตกนะคะ 632 836 705 ค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่านค่ะพี่น้อง แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ผิดถูกเราไม่ว่ากันค่ะ พี่น้องพิจารณาเนาะ ขอบคุณครูบาอาจารย์สุผู้สุคนค่ะ ที่ให้ตัวเลขมาวางสู่ช่องด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสมกับที่อาจารย์ไว้วางใจค่ะพี่น้อง จังใดก็ทวนให้อีกรอบนึงนะคะ ในหวยลาวพัฒนาลุงส่งค่ะ 22 พฤศจิกายน 67 วิ่ง 3 และ 0 บนล่างค่ะ คู่เด่น 32 36 05 06 คู่รองนะคะ 38 90 นะคะ ส่วน 3 ตัวเด่น 3 ตัวแตก 632 นะคะ 836 705 ค่ะพี่น้อง พิจารณาแคปหน้าจอฟันธง 3 ตัวแตกนะคะสำหรับคุณลุงส่ง หลังจากเงียบหายไปนาน งวดนี้ฟันธง 3 ตัวแตกค่ะพี่น้อง เอา ชอบก็จัด ขัดกะผ่าน ใช้ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ จังใดซ้อเขียวก็จะตามเซียนต่อไปให้พี่น้องนะคะ ในสามเซียนดังนะคะ มีลุงส่ง มีเซียนหนองหาน เซียนเพ็งนะคะพี่น้อง ตามต่อเลยค่ะพี่น้องค่ะ เซียนหนองหานนะคะพี่น้อง เซียนหนองหานงวดวันที่ 22 พฤศจิกายน 67 นะคะ หวยลาวพัฒนา วิ่ง 7 และ 8 บนล่างนะคะ ชุดวินนะคะ มี 4 มี 2 มี 3 มี 6 ค่ะ คู่เด่น 74 73 84 และ 83 ค่ะ ส่วนคู่รองนะคะ 72 และ 82 ค่ะพี่น้อง สามตัวแตกนะคะ 674 684 ค่ะพี่น้อง พิจารณาแคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางมีไว้ให้ชมนะคะ มีไว้ให้พิจารณาเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮานะคะ สุผู้สุคน ทุกอาจารย์ ทุกสำนัก ทุกเซียนดังนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะแตกปังๆ นะคะ ให้กับพี่น้องเฮาเนาะ ไม่ได้มาเพื่อหลอก ไม่ได้มาเพื่อการันตี แต่มาเพื่อให้แนวทางนะคะ ชี้แนะแนวทางให้พี่น้องเฮาได้รู้จักตัวลงตัวเด่นตัวแตกค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ ทวนอีกรอบหนึ่งจดให้ทันนะคะ หวยลาวเซียนหนองหานค่ะ 22 พฤศจิกายน 67 นะคะ อาจารย์วิ่ง 7 และ 8 บนล่างค่ะ ชุดวินนะคะ 4 2 3 6 นะคะ คู่เด่น 74 73 84 และ 83 ค่ะ คู่รอง 72 82 นะคะ สามตัวแตกได้ 674 684 ค่ะพี่น้อง พิจารณาแคปหน้าจอนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยเงินทองกันนะคะพี่น้อง ไปตามต่อเลยนะคะ ในเซียนสุดท้ายเลยนะคะ เซียนเพ็งนะคะ พ่อเซียนเพ็งให้เฮามาในตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 22 พฤศจิกายน 67 หลังจากแตกปังๆ นะคะ ไม่มีหลุดนะคะ เซียนหนองหานว่างั้นเพิ่นก็ไปหลุด ขอหยุดไปงวดหนึ่ง ทั้งๆ ที่เลขบ่หลุดเด้พี่น้อง แต่ว่าอาจารย์ว่าขอพักก่อนว่าซั่น <laughs> นะ นึกว่าจะไปโดนไปนาน โอ้ย ใจหายเบิดเนาะค่ะพี่น้อง สุดท้ายอาจารย์ก็มานะคะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ หวยลาว 22 พฤศจิกายน 67 พ่อเซียนเพ็งนะคะ วิ่ง 6 และ 5 บนล่างค่ะพี่น้อง ชุดวินนะคะ มี 0 มี 1 มี 2 มี 4 มี 7 นะคะ คู่เด่น 50 51 56 61 นะคะ 50 51 61 นะคะ คู่รองนะคะ 52 60 62 ค่ะ ส่วนสามตัวแตกนะคะ ฟันไปที่ 651 650 652 ค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ทุกเซียนทุกสำนักถือว่าเป็นแนวทางค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับซ้อเขียวด้วยนะคะ ทุกท่าน เพื่อเป็นบุญหนุนนำเป็นกุศลให้กับชีวิตเฮาค่ะ พี่น้อง คนละหนึ่งไลค์ ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ พี่น้อง คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นเองนะคะ ทำบุญแบบไม่ต้องลงทุนค่ะพี่น้อง กดโป้คนละหนึ่งไลค์เข้ามาชมให้ครบคลิปจบทุกคลิปนะพี่น้อง เพื่อที่จะซอยผลักดันให้ซ้อเขียวได้มีรายได้เนาะพี่น้อง ทุกวันนี้ยังไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะ เว้าไปซื่อๆ เว้าลมๆ แล้งๆ พี่น้อง ยังไม่มีความหวังนะคะ เว้าซื่อๆ เด้พี่น้อง เว้าให้กำลังแรงใจเจ้าของ ให้กำลังแรงใจพี่น้อง สู้ทนต่อไปนะคะ บางทีก็ท้อ บางทีก็เหนื่อย บางทีก็ล้านะคะ แต่ก็อดทนและทนทำไปนะคะ เพื่อใจรักนะคะ เมื่อใจเรารักเราก็ต้องทำให้ได้ตามที่ใจสั่งนะคะพี่น้อง ทวนอีกรอบหนึ่ง หวยลาวพ่อเซียนเพ็งค่ะพี่น้อง ทำทุกอย่างให้ทำด้วยใจรัก ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะพี่น้อง 22 พฤศจิกายน 67 หวยลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งวิ่ง 6 และ 5 บนล่างค่ะ ชุดวินนะคะ มี 0 มี 1 มี 2 มี 4 มี 7 นะคะ คู่เด่น 50 51 61 ค่ะ คู่รอง 52 60 และ 62 ค่ะ ส่วนสามตัวแตกนะคะ เน้นไปที่ 651 650 652 ค่ะพี่น้อง พิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ หวยแอดจินตนาส่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรายละเอียดอยู่ยังไงไปยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ โชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองกันสุขุสุขคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ